ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขสูตร หรือว่าเลขเด่นกำลังวันพี่น้อง แต่ก่อนนั้นพ่อแต้มเคยลงอยู่เด้พี่น้อง ก็เข้าดีอยู่ นะครับหลังๆมากก็บ่ค่อยได้ลงนะครับเนาะมันหลายอาจารย์หลายก็ ลงบ่ไหว นะครับ ครับมื้อวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 เมษายน 68 รัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง 266 227ครับเลขล่างก็ออก 85เนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าก็สิหลายหางได้จักหน่อยพี่น้อง ครับแต่ว่าก็มีเลขสูตรเลขหยังให้เบิ่งนำนะครับแต่เพิ่นก็ คำนวณมาไว้แล้ว นะครับให้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเลขเด่นกำลังวันนะพี่น้อง ครับ ครับมาเบิ่งเลขเพิ่นบัดพี่น้อง 0 3 6 1 2ครับเลข5ตัวพี่น้อง นี่ครับ เลขเด่นกำลังวันนะครับ วันนี้เพิ่นให้มาวิ่ง บนล่าง บนล่างวิ่ง 3 กับ 6 นะครับ สับ3กับ 6เน้นที่3พี่น้อง แต่ว่าหลัก6มักกับพิจารณาเมื่อเอาพี่น้องนะ ครับบางคนจับคู่พี่น้องก็อาจจะมีหลายหลายหางแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าก็มีเน้น ครับหลัก3พี่น้อง 32 35 38 39ครับหลัก3หลักละ4หางพี่น้อง วันนี้หลัก6 62 65 68 69นะครับ เพิ่นเน้นให้หลัก 3 พี่น้อง 38 39 ครับ หลัก 6 พี่น้อง 62 69 นะครับ นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ วันนี้เลขสามตัวที่พี่น้อง 7 3 2 4 3 8 169 นะครับ ครับ พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เลขเด่นกำลังวันเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่ง 3 กับ 6 เน้นที่ 3 แต่ว่าจับคู่เน้นทั้ง 6 พร้อมแล้วพี่น้อง 32 35 38 39 62 65 68 69 เนาะพี่น้องเนาะ เน้น 38 39 62 69 พี่น้อง ครับ เลขสามตัวก็ตามนี่แหละพี่น้อง ครับ เอา มักชอบตัวใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ หาเป็นจังโชคจังบุญนะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าปังๆ ครับ พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆ มันๆ กันนะครับ เอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับ พ้อกันคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม